การผจญภัย ของปีน็อกกีโอ บทที่3เมื่อปีน็อกกีโอเข้าไปในโรงละครหุ่น เขาก็เกือบทำให้เกิดความชุลมุนวุ่นวายขึ้นมา เด็กๆคงรู้ว่า ม่านเปิดขึ้นแล้ว และการแสดงเพิ่งจะเริ่มต้น ฮาเลควินกับปูซิเนโลอยู่บนเวที เล่นบททะเลาะกันตามเคย ทั้งสองทำท่าจะลงไม้ลงมือกันอยู่ทุกเมื่อ ผู้ชมใจจดใจจอและหัวเราะที่เห็นหุ่นสองตัวนั้นทะเลาะกัน พลางชี้ไม้ชี้มือพลวันและล้อเลียนกัน ราวกับว่าทั้งสองเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีเหตุมีผล เหมือนเป็นคนจริงๆอย่างนั้นแหละ แต่ทันใดนั้น ฮาเลควินก็หยุดกึก แล้วหันไปทางสาธารณชน ก่อนจะชี้ไปยังหลุมที่นั่งวงออเคสตรา แล้วตะโกนโหวกเวกยกใหญ่ สวรรค์โปรดนี่ฉันตื่นอยู่หรือฝันไป นั่นต้องเป็นปีน็อกกีโอแน่ๆ ใช่แล้วปีน็อกกีโอจริงๆด้วย ปูซิเนโลร้องขึ้น ใช่เขาจริงๆนั่นแหละ มิสโรซี่อุทานขณะแอบมองมาจากหลังเวที เจอปีน็อกกีโอแล้ว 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 หุ่นทุกตัวตะโกนประสานเสียงกัน พลางวิ่งขึ้นเวทีมาจากปีกทุกด้าน เจอปีน็อกกีโอแล้ว เจอปีน็อกกีโอน้องเราแล้ว ฮุเล่ ฮุเล่ ปีน็อกกีโอ ขึ้นมานี่สิปีน็อกกีโอ ฮาเลควินร้องเรียก ขึ้นมาให้พี่น้องหุ่นไม้กอดหน่อย พอได้ยินคำเชื้อเชิญอย่างรักใคร่นั้น ปีน็อกกีโอก็กระโดดทีเดียวจากด้านหลังหลุมไปอย่างที่นั่งแถวหน้า พอกระโดดอีกทีก็ไปอยู่บนศีรษะของหัวหน้าวงออเคสตราพอดี ก่อนจะกระโดดจากตรงนั้นขึ้นไปบนเวทีอีกทอดหนึ่ง บนเวทีตอนนี้ชุลมุนวุ่นวายและอึกทึกคลึกโครมด้วยการประสานเสียงดีใจของบรรดาพี่น้องที่เจอปีน็อกกีโอ ต่างลูบหัวลูบหลังตบหลังตบไหล่เป็นการใหญ่ ช่างเป็นภาพที่น่าประทับใจเสียนี่กระไร ทว่าเมื่อผู้ชมเห็นละครสะดุดลงก็ชักหงุดหงิดและเริ่มตะโกนไล่ เล่นละครหุ่นเซ่ เล่นละครหุ่นสิ เล่นต่อเซ่ เล่นต่อเซ่ เล่นต่อสิ เล่นต่อเลยนะ แต่ตะโกนไปก็เท่านั้น เพราะแทนที่หุ่นทั้งหลายจะแสดงต่อกลับส่งเสียงดังยิ่งขึ้นแล้วก็แบกปีน็อกกิโอขึ้นบาแห่ฉลองชัยชนะไปตรงไฟหน้าเวที ทันใดนั้น หัวหน้าคณะละครก็ปรากฏตัวขึ้น เขาตัวสูงมาก และหน้าตาอัปลักษณ์เสียจนใครก็ตามที่มองดูเป็นต้องตื่นกลัว เคราของเขา ดำสนิทเหมือนหมึกและยาวจรดพื้น เชื่อเถอะว่าเขาเหยียบเคราตัวเองเวลาเดิน ปากก็กว้างเหมือนเตาอบ ดวงตาเหมือนตะเกียงที่ไฟลุกโชนเป็นสีแดงเพลิงสองดวง และเขาก็หวดแส้เส้นใหญ่ที่สานขึ้นมาจากงูกับหางหมาจิ้งจอกเสียงดัง ควับ ควับตลอดเวลา เมื่อหัวหน้าคณะละครปรากฏตัวขึ้นอย่างไม่คาดคิด ทุกคนก็นิ่งงันทันที ไม่มีใครหายใจ ทุกอย่างตกอยู่ในความเงียบเสียจนเด็กๆได้ยินเสียงแมลงวันบินเชียวล่ะ แม้แต่หุ่นผู้น่าสงสารทั้งชายและหญิงก็ตัวสั่นละลิกเหมือนใบไม้ มาก่อกวนโรงละครของฉันทำไมฮะ เขาถามปีน็อกกิโอ ด้วยซุ้มเสียงคล้ายเป็นหวัดงอมแงม เชื่อผมเถิดท่านไม่ใช่ความผิดของผมนะครับ หยุดพูดไปเลยนะ ข้าจะคิดบัญชีกับเจ้าคืนนี้ ทันทีที่การแสดงจบลง หัวหน้าคณะละครก็เข้าไปในครัว ในนั้นมีแกะทั้งตัวที่เขาเตรียมไว้เป็นอาหารค่ำเสียบเหล็กหมุนช้าๆอยู่เหนือเตาไฟ เมื่อเขาเห็นว่าฟืนไม่พอย่างจนสุก ก็เรียกฮาเลควินกับปูซิเนโลมาสั่ง ไปพาเจ้าเด็กปีน็อกคิโอมาสิ ฉันห้อยไว้กับตะปูแน่ เจ้านี่ทำมาจากไม้แห้งเนื้อดี เอามาสุมไฟย่างเนื้อได้เหมาะแน่ ทีแรกฮาเรควินกับปูซิเนโลอิดออด แต่พอหัวหน้าคณะละครจ้องขมึงถึง ทั้งสองก็ยอมทำตามโดยดี ไม่กี่อึดใจต่อมาทั้งคู่ก็หิ้วปีกปีน็อกกิโอผู้น่าสงสารกลับเข้ามาในครัว หุ่นไม้ตัวน้อย ดิ้นรนเหมือนปลาไหลขาดน้ำ พลางร้องตะโกนอย่างหมดหวัง พ่อครับพ่อช่วยผมทีผมยังไม่อยากตาย พ่อช่วยผมที พ่อช่วยผมด้วย มนุษย์กินไฟ ชื่อหัวหน้าคณะละครหุ่นนะ ดูเป็นคนโหดร้ายอย่างไม่ต้องสงสัย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เมื่อเขาไว้เคราสีดำที่ทิ้งตัวลงมาปิดช่วงอกและขาเหมือนผ้ากันเปื้อน แต่ใจจริงแล้วเขาไม่ได้เป็นคนเลวร้ายอะไรนักหรอก พอเห็นปินอกกิโอผู้น่าสงสารดิ้นรนและร้องว่า ผมยังไม่อยากถูกเผา ผมยังไม่อยากหายไป เขาก็รู้สึกสงสารและแม้จะพยายามฝืนแล้วแต่สุดท้ายก็อดจามแรงๆออกมาไม่ได้ ฮะ เจ้ย ฮะ เจ้ย เมื่อฮาเลควินผู้โศกเศร้าเสียใจดูหดหู่คล้ายต้นหลิวได้ยินเสียงจามก็กลับร่าเริงขึ้นมา เขาโน้มตัวมาทางปีน็อกกิโอแล้วกระซิบ เฮ้ย ฮาวดีน้องชาย หัวหน้าจามแล้วแสดงว่าเขาสงสารนายนายรอดแล้วล่ะ เด็กๆรู้ไหมว่าที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะขณะที่คนอื่นๆร้องไห้ หรืออย่างน้อยก็แซงเช็ดน้ำตาเมื่อสงสารใครสักคน แต่มนุษย์กินไฟนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่สงสารใครจับใจเขามักจะจาม พอจามแล้วหัวหน้าคณะละครยังไม่วายพูดจากระโชกโฮกฮาก และตะคอกใส่ปินอกกิโอ หยุดร้องสักทีได้ไหม ได้ยินแล้วมวนท้องชะมัด ฉันปวดท้อง ฉันปวดจน <laughs> ฮ่าเจ้ยฮ่าเจ้ยฮ่าเจ้ย พระเจ้าอวยพรครับ ปินอกกิโอพูด ขอบใจ แล้วพ่อแม่แกล่ะยังอยู่ไหม มนุษย์กินไฟถาม พ่อยังอยู่ครับ ใครจะรู้ว่าพ่อแก่ๆของแก จะเสียใจแค่ไหนถ้าฉันโยนแกเข้ากองไฟ ฉันละสงสารเขาเหลือเกิน ฮ่าเจ้ย ฮ่าเจ้ยฮ่าเจ้ย แล้วเขาก็จาม3 ครั้ง พระเจ้าอวยพรครับ ปินอกกิโอร้องบอก ขอบใจ แต่ในทางกลับกัน แกก็ต้องเห็นใจฉันเหมือนกันนะ เพราะแกก็เห็นอยู่ว่าฉันมีฟืนไม่พอจะย่างแกะให้สุก และรับรองได้เลย ว่าแกต้องใช้งานได้ดีแน่ๆแต่ตอนนี้ฉันไว้ชีวิตแก และฉันจะบ่นไม่ได้ ฉันจะใช้หุ่นในคณะเป็นฟืนแทนแล้วกัน พวกตำรวจมานี่สิ หุ่นตำรวจไม้สองนายโผล่เข้ามาตามคำสั่งทันที พวกเขาสูงชะลูดสวมหมวกเกราะ มือถือดาบที่ชักออกมาจากฝักแล้ว หัวหน้าคณะสั่งเสียงห้าว ไปเอาตัวฮาเลควินนั่นมา มัดให้แน่นแล้วโยนเข้ากองไฟ แกะของฉันจะต้องสุกได้ที่ โอ้ นึกภาพฮาเลควินผู้น่าสงสารสิ เขาตกใจกลัวเสียจนเข่าอ่อนล้มคว่ำลงตรงนั้น พอเห็นภาพสะเทือนใจแบบนี้ ปินอคกิโอก็คุกเข่าลงแทบเท้าหัวหน้าคณะละครแล้วร้องไห้ ทำเอาเครายาวๆของฝ่ายนั้นเปียกน้ำตาจนชุ่มไปหมด จากนั้นเขาก็อ้อนวอน <laughs> ได้โปรดเถอะครับท่านมนุษย์กินไฟ ที่นี่ไม่มีท่าน หัวหน้าคณะตอบอย่างใจแข็ง <laughs> โปรดเมตตาเถอะครับท่านอัศวิน ที่นี่ไม่มีอัศวิน โปรดเมตตาเถอะครับท่านนายพล ที่นี่ไม่มีนายพล โปรดเมตตาเถอะครับท่านประธานใหญ่ พอได้ยินอีกฝ่ายเรียกตัวเองว่าประธานใหญ่ หัวหน้าคณะละครก็ฉีกยิ้ม เปลี่ยนเป็นใจดีและเยือกเย็นลงทันที เขาถามปินอคกิโอว่า เอาละ จะให้ฉันช่วยอะไรเหรอ โปรดยกโทษให้ฮาเลควินผู้น่าสงสารเถอะครับ ฮะ ไม่ได้หรอก ในเมื่อฉันยกโทษให้แกแล้ว ฉันก็ต้องใช้มันเป็นฟืนแทน เพราะแกะของฉันจะต้องสุกได้ที่ <laughs> ถ้าอย่างนั้น ปีน็อกกิโอร้องพลางลุกขึ้นแล้วโยนหมวกขนมปังทิ้ง ถ้าอย่างนั้นผมก็รู้หน้าที่ตัวเองแล้วล่ะ เข้ามาเลยครับคุณตำรวจมัดผมแล้วจับโยนเข้ากองไฟไปได้เลย ไม่ยุติธรรมหรอกครับที่ให้ฮาเลควินผู้น่าสงสาร เพื่อนแท้จะต้องมาไหม้เพราะผม ถ้อยคำที่ตะโกนออกมาเสียงดังลั่นอย่างอาจหาญนี้ ทำให้หุ่นทุกตัวที่อยู่ตรงนั้นร้องไห้ระงม แม้แต่เหล่าตำรวจซึ่งทำจากไม้ก็ร้องไห้เหมือนทารกน้อยที่เพิ่งลืมตาดูโลก ทีแรก มนุษย์กินไฟยังใจแข็ง และเย็นชาดุจน้ำแข็ง แต่แล้วก็ค่อยๆใจอ่อนเหมือนน้ำแข็งละลายและจาง ฮัจเจย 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 หลังจากจามอยู่ 4-5 ครั้งเขาก็อ้าแขนรอปินอคกิโออย่างเอ็นดูพลางพูดว่า แกเป็นเด็กดีที่กล้าหาญ ฮัจเจย มานี่มาให้ฉันกอดทีสิ ปินอคกิโอวิ่งปลูดแล้วปีนเหมือนกระรอกขึ้นไปตามเคราของหัวหน้าคณะละครหุ่น ก่อนจะหอมแก้มเขาดังจ้วบ ท่านไว้ชีวิตผมแล้วใช่ไหมครับ ฮาเลควินผู้น่าสงสารถามเสียงสั่นเบาหวิวจนแทบไม่ได้ยิน ฉันไว้ชีวิตแก มนุษย์กินไฟตอบก่อนจะเสริมพลางส่ายหัวดิ ให้มันได้อย่างนี้สิ ค่ำนี้ฉันต้องกินแกะสุกๆดิบๆซะแล้ว แต่คราวหน้า มันคนนั้นไม่รอดแน่ ถ้า พอรู้ว่าพี่น้องของตนพ้นโทษแล้วหุ่นทั้งหลายก็พากันวิ่งกลับขึ้นไปบนเวทีเปิดไฟทุกดวงเช่นเดียวกับการแสดงในงานเฉลิมฉลองแล้วเริ่มกระโดดโลดเต้น กระทั่งฟ้าสางก็ยังเต้นรำกันอยู่ วันต่อมามนุษย์กินไฟเรียกปินอคกิโอมาพบแล้วถามว่า พ่อเจ้าชื่ออะไร เจเปโต้ครับ เขาทำอาชีพอะไร อาชีพคนจนมากครับ เขาหาเงินได้เยอะไหม เขาหาได้เยอะขนาดที่ไม่เคยมีเงินติดกระเป๋าสักแดงเลยล่ะครับ นึกภาพดูสิว่าพอจะซื้อหนังสือหัดอ่านให้ผมเรียนพอยังต้องขายเสื้อโค้ทตัวเดียวที่มีเลย เสื้อโค้ทรูพุนและปะไปทั่วตัวจนน่าอาย โอ้ น่าสงสารจัง ฉันชักจะสงสารเขาแล้วล่ะ อ่ะ นี่ เงิน5 เหรียญทอง รับเอาไปให้เขานะ เป็นของฝากจากฉัน เด็กๆคงนึกภาพออกใช่ไหมว่าปินอคกิโอขอบคุณหัวหน้าคณะละครหุ่นนับพันครั้ง เขากอดหุ่นในคณะทีละตัวทีละตัวแม้กระทั่งหุ่นตำรวจ จากนั้นก็ออกเดินทางกลับบ้านด้วยความดีใจจนแทบเก็บเอาไว้ไม่อยู่ แต่เดินมาได้ไม่ไกลเขาก็พบหมาจิ้งจอกขาเป๋ตัวหนึ่งกับแมวตาบอดทั้งสองข้างที่ช่วยประคับประคองกันไปให้ดีที่สุด เหมือนเพื่อนยากในยามคราวเคราะห์ หมาจิ้งจอกขาเป๋อาศัยแมวช่วยพยุง ส่วนแมวตาบอดก็อาศัยหมาจิ้งจอกช่วยนำทาง อรุณสวัสดิ์ปีน็อกกิโอ หมาจิ้งจอกเอ่ยทักทายอย่างสุภาพ นายรู้จักชื่อฉันได้ยังไงนะ หุ่นไม้ถาม หุ่นไม้ถาม ฉันรู้จักพ่อนายดี นายเห็นพ่อฉันที่ไหนเหรอ ฉันเห็นเขาเมื่อวานตรงประตูบ้านเขา แล้วพ่อทำอะไรอยู่ เขาใส่เสื้อเชิ้ตตัวเดียว หนาวจนตัวสั่น โธ่พ่อไม่เป็นไรหรอกนับจากนี้พ่อจะต้องไม่หนาวสั่นอีกต่อไปแล้ว ทำไมล่ะ เพราะตอนนี้ฉันรวยแล้วนะสิ นายนะหรือ รวย <laughs> น่าขันชะมัด หมาจิ้งจอกถามแล้วเริ่มหัวเราะหยันอย่างหยาบคาย แมวก็หัวเราะเช่นกัน แต่ทำทียกอุ้งตีนหน้าขึ้นมาลูบหนวดเพื่อบังไม่ให้เห็น ไม่เห็นจะน่าหัวเราะตรงไหน ปีน็อกกิโอร้องขึ้นอย่างขุ่นเคือง ขอโทษจริงๆถ้าคำพูดของฉันทำให้นายอิจฉา แต่ก็อย่างที่เห็นนั่นแหละฉันมี ถ้านายจะเข้าจะอะไรต่อมีอะไรนั่นนะ เหรียญทองตั้ง5 เหรียญ แล้วเขาก็อวดเงินที่มนุษย์กินไฟให้มา เสียงเหรียญทองกระทบกันดังกลุ้งกลิ้งอย่างเย้ายวนนั้น ทำเอาหมาจิ้งจอกเผลอขยับอุ้งตีนที่ดูเหมือนพิการ และทำให้ดวงตาที่มืดบอดของแมวลุกโพลง แต่มันก็หลับตาลงเร็วจนปีน็อกคิโอไม่ทันสังเกต แล้วทีนี้ หมาจิ้งจอกถาม นายจะเอาเงินนั่นไปทำอะไรล่ะ อย่างแรก หุ่นไม้ตอบ ฉันจะซื้อเสื้อโค้ทสวยๆตัวใหม่ให้พ่อ เสื้อโค้ทที่ทำจากทองและเงิน แล้วก็ติดกระดุมเพชรด้วย แล้วค่อยซื้อหนังสือหัดอ่านให้ตัวเอง ให้ตัวเองหรือ ใช่สิเพราะฉันตั้งใจจะไปโรงเรียนและขยันเรียนให้มากๆฮะ ดูฉันสิ หมาจิ้งจอกบอก เพราะฉันโง่รักเรียนนี่แหละ ฉันถึงต้องมาขาเป๋อย่างนี้ แล้วดูฉันสิ แมวบอก เพราะฉันโง่รักเรียนนี่แหละ ถึงต้องมาตาบอดทั้งสองข้างอย่างนี้ ตอนนั้นเองนกเดินดงสีขาวที่เกาะอยู่บนแนวไม้ริมถนนก็ร้องขึ้นตามปกติวิสัยและเตือน ปีน็อกกิโออย่าเชื่อคำเตือนของเพื่อนชั่วไม่อย่างนั้นแล้วเธอจะต้องเสียใจ นกเดินดงผู้น่าสงสารไม่น่าพูดขึ้นมาเลย แมวตัวนั้นกระโจนพรวดเข้าใส่แบบไม่ให้เวลามันตั้งตัวหรือร้องโอ๊ยสักนิดแล้วก็กินมันทั้งตัวลงไปในคำเดียวไม่เหลือแม้แต่ขน หลังจากกินนกเข้าไปแล้วแมวก็เช็ดปากหลับตาและแซงทำเป็นตาบอดดังเดิม โธ่เอ้ยเจ้านก ปินอคกิโอพูดทำไมทำอย่างนั้นล่ะ ฉันทำเพื่อสั่งสอนมันไงล่ะ จะได้ไม่เข้ามายุ่งเวลาคนอื่นคุยกัน พอทั้งสามเดินกันมาเกือบครึ่งทางที่จะไปบ้านปีน็อกกิโอ ทันใดนั้นหมาจิ้งจอกก็หยุดกึกแล้วเอ่ยขึ้น นายอยากให้เงินเพิ่มขึ้นอีกเท่าตัวไหมล่ะ นายหมายความว่าไง นายอยากให้เงินกระจิตลิดแค่5 เหรียญทองนั้นเพิ่มขึ้นเป็นร้อยเป็นพันหรือ 2,000 เท่าไหมล่ะ ใครจะไม่อยากแต่ทำยังไงล่ะ ง่ายนิดเดียว แต่แทนที่จะกลับบ้านนายต้องมากับพวกเรา แล้วนายจะไปไหนกันล่ะ เราจะไปแดนคนเซอร์ ปินอคกิโอคิดอยู่อึดใจหนึ่งก็บอกอย่างแน่วแน่ว่า ไม่ล่ะฉันไม่ไปหรอกใกล้จะถึงบ้านอยู่แล้วและฉันก็อยากไปหาพ่อพ่อรออยู่ไม่รู้ว่าพ่อจะทุกข์ใจแค่ไหนที่ฉันไม่กลับบ้าน ฉันรู้ตัวว่าเป็นเด็กเกเรมากๆและรู้ตัวด้วยว่าจิ้งหรีดพูดได้พูดถูก ที่บอกว่าเด็กดื้อไม่มีวันได้ดีบนโลกนี้หรอก ฉันได้เรียนรู้มากับตัวเพราะเจอเคราะห์กรรมมามากมาย และเมื่อคืนนี้ที่บ้านมนุษย์กินไฟฉันก็เกือบจะ โอ้ย คิดแล้วก็กลัวจนตัวสั่นไปหมดแล้ว เอาล่ะ ถ้าอย่างนั้น หมาจิ้งจอกพูด เป็นอันว่า นายอยากกลับบ้านจริงๆใช่ไหม งั้นก็วิ่งต่อไปสิ นายเลือกเองนะ ช่วยไม่ได้ นายเลือกเองนะ ช่วยไม่ได้ แมวสำทับ คิดให้ดีปินอคกิโอ นายกำลังจะเสียเงินก้อนโตไปนะ เงินก้อนโต แมวสำทับ เงิน5 เหรียญทองของนาย อาจกลายเป็น 2,000 ในวันเดียวเลยนะ 2,000 เชียวนะ แมวสำทับอีก แต่มันจะเพิ่มขึ้นขนาดนั้นได้ยังไง ปินอคคิโอคาดคั้นแล้วอ้าปากหวออย่างประหลาดใจ ฉันจะอธิบายให้ฟังเดี๋ยวนี้แหละ หมาจิ้งจอกบอก ในแดนคนเซ่อน่ะนะ มีทุ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ทุ่งหนึ่งที่เรียกว่าท้องทุ่งมหัศจรรย์อยู่ แค่นายขุดหลุมเล็กๆในทุ่งนี้ แล้วโยน เอาเป็นว่าโยนเหรียญทองลงไปสักเหรียญหนึ่ง จากนั้นก็โกยดินมากลบ แล้วตักน้ำจากน้ำพุมาลดสัก 2-3 กระป๋อง โรยเกลือสัก2 หยิบ แล้วเข้านอนให้สบายใจ พอตอนกลางคืน เหรียญทองที่ฝังไว้ก็จะงอกงามผลิดอกออกผล แล้วเช้าวันรุ่งขึ้น พอนายตื่นขึ้นมาแล้วกลับไปที่ทุ่ง นายจะเจออะไรรู้ไหม นายจะเจอต้นไม้วิเศษที่มีเหรียญทองสะพรั่งเต็มต้นเหมือนฝักข้าวโพดที่มีเมล็ดเต็มฝักในฤดูเก็บเกี่ยวเลยล่ะ ฮะ สมมุตินะ ปินอคคิโอพูดด้วยความฉงนสนเท่ยิ่งกว่าเดิม สมมุติว่าฉันฝังเหรียญทองทั้ง5 เหรียญไว้ในทุ่งนั้น แล้ววันรุ่งขึ้นจะเจอเหรียญกี่เหรียญล่ะ โอ้ ข้อนี้ตอบง่ายนิดเดียว หมาจิ้งจอกตอบ เป็นโจทย์ที่นับนิ้วดูก็รู้ สมมุติว่าเหรียญทองทุกเหรียญ ออกผลเป็นเหรียญทอง500 เหรียญ ก็คูณ500ด้วย5สิ แล้วเช้าวันรุ่งขึ้นนายก็จะเห็นว่ามีเหรียญทองคำ วับวาวอยู่ในทุ่ง 2,500 เหรียญไงล่ะ โอ้โห เจ๋งไปเลย ปินอคกิโอตะโกนลั่นพลางกระโดดโลดเต้นอย่างยินดี พอเก็บเกี่ยวเหรียญทองพวกนั้นแล้วฉันจะเก็บไว้เอง 2,000 เหรียญ แล้วยกที่เหลืออีก500 เหรียญให้พวกนาย2 ตัวเป็นรางวัลนะ รางวัล ให้เรานะหรือ หมาจิ้งจอกอุทานราวกับถูกหยาม พระเจ้า ขออย่าให้เป็นอย่างนั้นเลย พระเจ้าขออย่าให้เป็นอย่างนั้นเลย แมวว่าตาม ฮะ เราไม่ได้ทำเพราะหวังสิ่งตอบแทนหรอก หมาจิ้งจอกบอก เราทำทุกอย่างเพื่อผู้อื่นต่างหาก เพื่อผู้อื่นเพื่อผู้อื่น แมวทวนคำ โห พวกนายช่างจิตใจดีจริงๆ พีน็อกกิโอคิด จู่ๆเขาก็ลืมพ่อ เสื้อโค้ทตัวใหม่ แบบหัดอ่านเล่มใหม่ และความตั้งใจดีอันแน่วแน่ทั้งหลาย ก่อนบอกหมาจิ้งจอกและแมวว่า งั้นออกเดินทางกันเถอะฉันจะไปกับพวกนาย